ใช่ใช่ใช่มูที่ติดโผมากันนี้
อืมใส่ได้ใส่รวมเนาะ ก็ใหญ่ออกเวทเลยแต่นี่ จังโน่เลย
ระวังอะไรก็ระวังนาก้าวโกลง นูตัวน้ำขึ้นนะ
นี่ เป็นวิธีเจาะบาดาลนะครับ
ลงได้เลยนี่นะ
โอ้ไปละคนเราพอเร็วพวกพอพอใจเกนี้เร็วลางลางโถเลย
นี่ถ้าต้องลงลึกกว่านี้เลยได้ไหมลูก
อืมอย่าไปยอมแล้วเร็ว รุดมือรุดเป๊ไปหกเมตรตะกี้ไกลหมดเร็ว พอใจเร็ว หกเจ็ดเมตรหน่อยดึงไปเลยดึงไปเลยเรื่อย
เอาไว้ไหมแต่พอปลองงูได้แบบ ปลองก่อนเอาตา
มันกดลงไม่ได้เราตักดินไม่ได้เลยมันชุดไม้ชุดเล็กนะ
ไม่ไม่ต้องตัดสินใจวิธีนี้วิธีดันนี่
อืมไม่เอาเลย
นี่ขึ้นมามั้ง
รัวลุ่ม
ปั๊มยัง
ตัวนี้
ปั๊มปั๊มอย่างนั้น
น้ำไม่เต็มอ่ะ
ไม่ปั๊มมันไม่รู้เลยได้ยัน
ปั๊มพวกกูกันปั๊มไม่ได้
บอกว่ารัวลุ่ม
ปั๊มอากาศข้าว